นี่นะอุ๋ยจะใส่เกากี้ค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันเนาะให้ดูเมนูน่าทานค่ะ และตัวของเกากี้นะคะเขาจะให้ประโยชน์ค่ะบำรุงสายตาด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีรสเปรี้ยวค่ะ เพื่อไปดับรสนะคะ ไม่ให้รสของเรานะคะเค็มโดดเกินไปค่ะ นี่เลยตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำขาหมูพะโล้ค่ะ วันนี้ค่ะแยกเป็นชุดเนาะจะได้ไม่งง วันนี้อุ๋ยใช้ขาหมูค่ะ ให้เลาะนะคะ กระดูกออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็หั่นค่ะ เป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ขนาดชิ้นค่ะ ก็แล้วแต่เลยเนาะชิ้นใหญ่หน่อยเนาะเวลาอุ่น มันจะดูน่าทานค่ะ อบเชยค่ะ ผวยกักค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กระดูกหมูค่ะ ที่เราเลาะมาจากขาหมูเนาะแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ปริมาณน้ำค่ะ ให้ท่วมขาหมูนะคะ นี่ค่ะ หักอบเชยใส่ลงไปเลยค่ะ ผวยกักค่ะ และใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนพอนะคะ ปริมาณขาหมูค่ะ หลังจากที่หวีเลาะมาแล้วนะหวีเลาะเอาไปชั่งค่ะ จะได้ประมาณโลนึงหน่อยนะคะ โล1 ขีดค่ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนค่ะ เดี๋ยวรอให้ขาหมูของเราเดือดค่ะ หลังจากเดือดแล้วค่ะ เป็นฟองนะ ให้ช้อนฟองออกก่อนเลยค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยจะใส่ซอสปรุงรสค่ะ1กระบวยนะ1กระบวยของอุ๋ยก็ประมาณ 2 3 4 5 กระบวยอุ๋ยนะคะ ถ้าเกิดใช้เป็นช้อนนี้ตักค่ะ ประมาณ5ค่ะ ให้ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ ให้ต้มค่ะ1ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไป50นาทีค่ะ นี่ค่ะ น้ำของเราก็งวดแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราไปเตรียมทำส่วนที่2กันเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราต้มขาหมูมาได้ 50 นาทีแล้วเนาะ ขาหมูของเราเริ่มเปื่อยแล้ว เรามาทำส่วนที่2กันค่ะ พริกไทยค่ะ 1 ช้อนนะคะ ไม่เต็มนะ ใครทานเผ็ด หรือใครชอบพริกไทยก็สามารถ เพิ่มปริมาณได้ค่ะ รากผักชีค่ะ 4 ต้นค่ะ กระเทียมค่ะ 2 ช้อนค่ะ ให้นำส่วนผสมค่ะ ทั้ง3ชนิดนะคะ มาตำรวมกันเลยค่ะ กระเทียม 2 ช้อนนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางค่ะ น้ำมันร้อนนะคะ ใส่สามเกลือที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางมาทางอ่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราผัดจนเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เดี๋ยวกระเทียมและรากผักชีของเรานะเขาจะขมค่ะ และน้ำตาลเราก็จะไหม้นะ ให้เขาค่อยๆเป็นสีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ ให้สังเกตดูนะคะว่าเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะแบบนี้ เห็นไหมคะ ให้ตักน้ำค่ะ ที่เราต้มขาหมูนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้องให้เป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ เราถึงค่อยตักน้ำที่ต้มหมูค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มเนาะ เห็นไหมน้ำก็แห้งแล้วค่ะ เอากระดูกหมูออกเลย นี่นะคะ หลังจากที่เรากระดูกหมูออกแล้วนะคะ เราก็ มาเทเครื่องที่เราผัดไว้ค่ะ ลงเลยค่ะ เติมน้ำนะลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ท่วมขาหมูเรานะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้แห้งนะ ขาหมูของเราลอยค่ะ ให้เติมน้ำค่ะ ให้ท่วมขาหมูค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะ เรามาเพิ่มค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วดำหวานนี่คือคนละชนิดกันนะคะ ถ้าเป็นซีอิ๊วดำค่ะ เขาก็จะไม่มีรสหวานนะ ตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ ถ้าเป็นดำอย่างเดียวคือเขาจะไม่มีรสชาติของความหวานนะคะ เขาจะออกขมๆเค็มๆหน่อยนะคะ ให้ใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ สักครึ่งกระบวยเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเดือดแล้วนะ ให้หรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ อุ๋ยจะเพิ่มความน่ากินให้กับเมนูขาหมูต้มพะโล้ค่ะ นี่นะ อุ๋ยจะใส่เกากี้ค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันเนาะ ให้ดูเมนูน่าทานค่ะ และตัวของเกากี้นะคะ เขาจะให้ประโยชน์ค่ะ บำรุงสายตาด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีรสเปรี้ยวค่ะ เพื่อไปดับรสนะคะ ไม่ให้รสของเรานะคะ เค็มโดดเกินไปค่ะ นี่เลยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้มแบบนี้ค่ะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นเนาะไฟอ่อนๆนะคะ เขาก็จะมีมันแบบนี้ขึ้นเนาะ ก็เกิดจากมัน ที่มาจากหมูส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จากมันที่เราเจียวนะคะ ช้อนออกเลยค่ะ สามารถทานกับข้าว หรือเราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ตุ๋นเอาไว้เลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะ เป็นถุงๆ อุ๋ยจะทำไว้แบบนี้เนาะ เพราะว่าสะดวกดีค่ะ เวลานอกกลางดึกเราอยากจะทาน หรือเราหิวขึ้นมาค่ะ เราก็แค่ลวกเส้นเองนะคะ ง่ายๆก็จะเป็นวุ้นเส้น หรือเส้นมาม่าค่ะ เราก็จะมีขาหมูค่ะ นุ่มๆแบบนี้ไว้ทานแล้วค่ะ หรือจะราดข้าวกินกับน้ำส้มเนาะ เหมือนขาหมูเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะทำกับข้าวก็ได้นะ นี่เลย ทานคู่กับน้ำจิ้มเนาะ น้ำส้มค่ะ หรือจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ อย่างนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ